ขายบ้านพร้อมอยู่นะครับ เป็นพูลวิลล่าท่ามกลางทุ่งนานะครับ แล้วก็ในตัวพื้นที่นะครับคุณผู้ชมมี สองร้อย ตารางวานะครับ สำหรับพื้นที่ใช้สอยก็ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย ตารางเมตรนะฮะ ตรงนี้สำหรับหลังนี้เนี่ยเขาปล่อยเช่ารายวันด้วยนะครับคุณผู้ชม วันหนึ่งก็ประมาณ แปดพัน เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าสถานที่นั้นเขามีห้องนอนเยอะพอสมควรนะครับ มีถึง ห้า ห้องนอนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีลานกว้างๆที่สามารถจัดงานนะครับ รองรับแขกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนได้นะครับ ลักษณะของตัวบ้านนั้นจะเป็นบ้านที่เล่นระดับนะฮะ เจ้าของนั้นมีความจำเป็นต้องขายนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ทำเงินได้เลยนะครับ รวมถึงมีเพื่อนบ้านใกล้เคียงหลายหลังเหมือนกันนะฮะ รูปร่างที่ดินก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้านั้นติดกับถนนนะครับ แล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านส่วนด้านหลังบ้านติดกับทุ่งนานะครับ ตัวบ้านเขาติดตัวโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด สิบ กิโลวัตต์นะครับ ยังมียังใช้งานต่อได้อีกนะครับ อีกราวๆ ยี่สิบ ปีนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์เกรดดีเลยนะฮะ สำหรับพื้นที่ใกล้เคียงก็อยู่ในเขตชุมชนนะครับ การเดินทางนั้นสะดวกห่างจากตัวแม่ริมนะครับมานิดเดียวนะฮะประมาณสักสองกิโลกว่านะฮะ หรือคุณผู้ชมจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับที่แมคโครก็ประมาณ สามจุดห้า กิโลนะครับ แล้วก็ไปสนามบินนะครับประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลด้วยกัน เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในกันนะฮะ หลังนี้ถือว่ามีเพื่อนบ้านนะครับคุณผู้ชมเพื่อนบ้านก็หลายหลังเหมือนกันนะครับ เป็นบ้านไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะครับ ในตัวบ้านนะครับเขาจะแบ่งพื้นที่ไว้สามส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถ พื้นที่ร้านอาหารเล็กๆนะฮะ ส่วนที่สองก็จะเป็นพื้นที่บ้านนะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นพื้นที่สระว่ายน้ำ สำหรับตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับยังมีพื้นที่เหลือให้คุณผู้ชมได้ต่อเติมนะครับทำโรงจอดรถเพิ่มได้นะครับณปัจจุบันนี้ เขาปล่อยเช่ารายวันนะครับฉะนั้นในส่วนของพื้นที่โรงจอดรถก็ตั้งเป็น ตัว โต๊ะสนุกใหญ่ๆนะครับ และในส่วนของด้านหน้าก็มีการจัดสวนไว้ มีลงต้นไม้ไว้เยอะพอสมควรนะครับณจุดนี้นะครับคือพื้นที่ที่ให้แขกนะครับหรือลูกค้ามาใช้บริการนะฮะแล้วก็รับประทานอาหารกันนะครับตรงนี้มีโต๊ะสนุกใหญ่ๆนะฮะนี่ก็ให้ไปด้วยนะครับ คือถ้าคุณผู้ชมซื้อต่อก็สามารถดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับ หรือถ้าจะปรับพื้นที่ในส่วนนี้เป็น ร้านกาแฟที่เปิดประจำทุกวันก็สามารถทำได้นะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เตรียมอาหารเช้าต่างๆนะครับให้สำหรับแขก ที่มาพักที่บ้านนะครับจริงๆบ้านหลังนี้รองรับคนได้เยอะมากนะ ราคาของ ผู้เข้าพักนะครับก็จะแตกต่างกันไปนะถ้าพักประมาณสักสิบท่านนะครับต่อคืนเขาจะคิดราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับสูงสุดถึง สามสิบท่านนะครับคืนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะหรือถ้าจัดงานเลี้ยงต่างๆก็ สามสิบถึงสี่สิบ คนนะหรือ ห้าสิบ คนก็สามารถรองรับได้ ในส่วนของห้องนอนนะครับมีทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับห้าห้องน้ำนะแล้วก็แบ่งเป็นสองชั้นนะฮะสองชั้นครึ่งละกันนะครับ ชั้นล่างก็ยังมีห้องโถงอเนกประสงค์นะรวมถึงห้องนอนต่างๆแต่ว่าในส่วนของชั้นบนนะฮะก็จะเป็น เล่นระดับนะครับคุณผู้ชม ส่วนใหญ่แล้วหลังนี้เนี่ยเขาจะใช้วัสดุปูนผสมไม้นะครับพวกผนังพวกพื้นแล้วก็รวมถึงฝ้าต่างๆนะฮะแล้วก็ตัว วงกบบานหน้าต่างนะฮะก็จะเป็นวัสดุไม้สักทองนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับที่ ใหญ่พอสมควรนะครับ และรวมถึงแต่ละส่วนของบ้านเขาจะมีระเบียงกว้างๆนะครับ คือระเบียงเนี่ยเราเดินได้รอบบ้านเลยนะฮะคุณผู้ชม เชื่อมต่อมาในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ เท่าที่ไปดูมานะครับคุณผู้ชม สระว่ายน้ำหลังนี้เป็นสระที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะ ว่ายกันได้แบบจริงจังเลยนะครับ ลักษณะการตกแต่งห้องนะครับ แต่ละห้องก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นวัสดุไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นลอยนะครับ ห้องนี้ จริงๆแล้วห้องนี้เราปรับเป็นห้องทำงานนี่เหมาะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเราอยู่เป็นครอบครัวเนาะ แล้วไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนะครับ ก็จะจัดสรรพื้นที่แต่ละส่วนของบ้านนะครับ ไว้ใช้สอยประโยชน์อย่างอื่นได้ ในส่วนของห้องนอนนะครับ ในฝั่งที่ อยู่ทางนี้นะก็จะได้เห็นวิวทุ่งนานะครับ แต่หลักๆแล้วนะครับ ห้องนอนเกือบทุกห้องจะได้วิวที่แตกต่างกันไป นะ โดยเฉพาะห้องนี้เนี่ยจะเห็นวิวทุ่งนา แล้วก็เห็นวิวดอยสุเทพนะครับ รวมถึงเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย เป็นบ้านที่สภาพพร้อมอยู่นะครับ แต่ถ้าหากงานภายนอกนะครับคุณผู้ชม อยากจะได้บ้านที่แบบ เหมือนบ้านใหม่นะ ก็ทาสีเพิ่มได้นะครับ จริงๆแล้วตัวโครงสร้างเนี่ยเป็นโครงสร้างที่แบบดีมากๆเลยนะ เป็นบ้านที่สร้างมาตั้งแต่ดั้งเดิม ฉะนั้นวัสดุต่างๆที่เป็นงานโครงสร้าง ถือว่าเป็นเป็นวัสดุที่ดีนะครับ แต่ว่าข้างนอกนะ ข้างนอกอาจจะดูว่ามันทรุดโทรมไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบ้านนี้ก็อายุหลายปีแล้วนะครับ อาจจะทำสีภายนอกทำสีหลังคานะครับ คุณผู้ชมก็เสมือนได้บ้านใหม่เลย ส่วนภายในก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ เหมือนกับของจริงเลยนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ชั้นบนเขาค่อนข้างสลับซับซ้อนนะครับ ด้วยความที่เป็นบ้านเล่นระดับนะคุณผู้ชม มันจะมีความสลับซับซ้อนนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะฮะ ตัวหนังสือที่ขึ้นหน้าจอบางทีอาจจะผิดพลาดนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะ สำหรับห้องนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคือเขามีจุดที่เชื่อมออกมาหาระเบียงนะครับ เห็นวิวสระน้ำด้านหลัง เห็นวิวทุ่งนา แล้วก็เห็นวิวดอยสุเทพนะครับ ดอยที่เห็นคือวิวดอยสุเทพนะครับ แล้วตรงนี้มีบันไดทางลงนะ ซึ่งสามารถเดินลงไปที่สระว่ายน้ำได้เลยนะครับ ในส่วนของสระว่ายน้ำระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับดูแลรักษาตลอด แล้วก็ มีสไลเดอร์นะครับที่สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคุณผู้ชมเพราะเป็นสไลเดอร์ใหญ่เลย ในช่วงกลางคืนนะครับไฟเขาก็จะสวยนะก็จะสวยไปอีกแบบ เสร็จแล้วนะครับในฝั่งของสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปดูตรงชั้นล่างกันนะครับว่ามีห้องอะไรบ้างนะฮะ นี่ถ้าทำสีใหม่นะคุณผู้ชมสวยกิ๊บเลย นี่เสื้อชูชีพไว้ให้เด็กๆไว้ใช้นะครับมีชุดว่ายน้ำให้ด้วยนะข้างล่างก็จะมีห้องอาบน้ำต่างๆนะครับเวลาเล่นน้ำเสร็จก็ มาล้างตัว แถวแถวริมสระว่ายน้ำก็ได้หรือใช้ห้องน้ำพวกนี้ได้หมดนะครับเป็นบ้านที่ปาร์ตี้ได้นะฮะสบายๆนะครับใช้เสียงได้ในระดับหนึ่ง นะครับ สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ห้านะครับสรุปแล้วชั้นบนนะครับมีทั้งหมดสี่ห้องนอน มีอีกห้องหนึ่งห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างนะครับอันนี้มีผู้สูงอายุก็ใช้สอยได้เลยนะครับในส่วนของชั้นล่างนี่จะเป็นจุดที่เชื่อมหา กันได้นะครับตั้งแต่หน้าบ้านทะลุยันหลังบ้านเลยนะครับ ด้วยความที่ตัวพื้นนั้นยกสูงนะฮะก็ทำให้ตัวบ้านนั้นไม่อับชื้นนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นบ้านไม้นะคุณผู้ชม ถ้ามันมีความชื้นเนี่ยตัวไม้มันจะผุง่ายนะครับแต่ถ้ายกพื้นสูงแบบนี้นะครับก็ยังใช้ได้อีกยาวนานเลยนะครับ สำหรับห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องทำงานนะครับหรือห้องคาราโอเกะ นะฮะณปัจจุบันนี้เขาทำเป็นห้องคาราโอเกะนะคุณผู้ชม มีแอร์ทุกอย่างครบนะครับ ตัวแอร์นะครับที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยมีทั้งหมดหกตัว เนี่ยเราเดินทะลุมา ตรง พื้นที่ครัวนะครับ ด้านหลังบ้านก็มีระยะร่น นะครับที่ถูกต้องตามกฎหมาย เดินรอบได้หมดเลย ราคายังลดได้อีกเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม นะสนใจดูกันได้นะครับแล้วก็คุยราคากันได้นะครับอยู่ในโซนของแม่ริมนะครับเชียงใหม่นี่เองนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจหลังนี้นัดล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้เข้าดูทุกๆวันนะครับอาจจะดูไม่ได้ก็คือเว้นแต่ว่ามีลูกค้าเข้าพักแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ